คุณเชื่อเรื่องผี คุณเชื่อเรื่องวิญญาณ และที่สำคัญคุณเชื่อ เรื่องผีพรายไหม ผีพราย ไม่จำเป็นต้องเป็นผีที่อยู่ในน้ำ แต่เป็นผีที่จมน้ำตาย ก็เป็นได้ เพราะวิญญาณพวกนี้ จะจำที่จะฝังที่ จะผูกมัดอยู่กับที่ตรงที่เขา ตายหรือเสียชีวิต สิ่งที่ เราประสบพบเจอมากับตัวเอง มันเป็นเรื่องจริง เพราะเรามีสัมผัสที่หกมาตั้งแต่เด็ก และเจอสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่เด็ก แต่ครั้งนี้ จำไม่ลืม และจะไม่ไปนอน ตรงนั้นอีก เมื่อ5 ปีที่แล้ว เราเคยไปนอนตกปลาตรงนั้น แต่ก็ไม่เคยมีอะไร ไม่เคยเห็นอะไร ไม่มีแม้แต่กลิ่นหรือเสียง หลังจากนั้น เราก็ตะเวนนอนตกปลาไปทั่ว และก็หยุดพัก มาประมาณ3 ปี แต่ เมื่อ5 เดือนที่แล้ว ครอบครัว พี่น้อง ลูกหลาน ก็อยากจะสังสรรค์ อยากจะปิกนิกนอกสถานที่ ก็เลยตัดสินใจ ที่จะไปตรงอ่างเก็บน้ำ ที่เรา เคยไปนอน ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่เหมือนหาดทราย เป็นเกาะแหลมเข้าไปตรงกลางน้ำ ซ้ายขวาเป็นน้ำ เราก็ไปทำอาหาร นั่งกิน นั่งดื่ม กันตามปกติ แต่ในความรู้สึกเรา เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ รอบตัว แต่ก็ไม่เห็น ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร จึงลุกเอาไปฉายไปเดินเลาะริมน้ำ ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมก็พูดเล่นกับ ครอบครัวกับน้อง กับลูก ว่า ไม่ใช่เดินส่องไฟไปแล้วไปเจอ อะไรลอยอยู่ในน้ำน่ะ แย่เลยนะเรา แต่มันก็ไม่เจออะไร วันนั้นก็สิ้นสุดกันแค่4 ทุ่มกลับบ้าน พอกลับถึงบ้าน ประมาณ9 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง กู้ภัย ซึ่งเป็นเพื่อนกัน เขาก็โทรมาบอกว่า ตรงที่พี่นั่งเมื่อคืนเนี่ยที่กินข้าวกันน่ะ ด้านหลังพี่เนี่ยเขาเจอศพนะ เจอศพผู้หญิง จมน้ำ ตั้งแต่3 โมงเย็นของวันที่เราไปกินข้าว มาเจอ3 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง เราก็นึกกลัวว่าแล้วเชียวว่ามันมีอะไรสักอย่าง แล้วหลังจากนั้นได้1 อาทิตย์ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอเขา ก็อยากจะตกปลากลางคืน ไปกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน2 คน ให้น้องไปส่ง แล้วสั่งน้องว่าเช้ามารับเลยนะ ฉันจะนอนตกปลาตรงเนี้ยกลางคืนเนี่ยตกเบ็ดฝรั่ง โดยที่ไม่เคยคิดว่าจะเจออะไรเลย พอประมาณสัก2 ทุ่ม ก็เริ่มที่จะปูเสื่อนั่งนอน ตามอัธยาศัย เพื่อรอปลาที่จะกินเบ็ด กลางคืนสลัวสลัว เดือนไม่หงายมาก แต่สามารถมองเห็น ลางๆประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเราก็ล้มตัวลงนอนคู่กับเพื่อน สักพักได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำเหมือนคนลุยน้ำ อยู่ด้านหัวนอนก็ แต่เราก็ไม่กล้าหันไปดู เราก็หลีตา ดูว่าเสียงน้ำน่ะอยู่ตรงไหนมายังไงสักพักมีเสียงเดินอยู่ตรงดิน เราก็หลีตาดูเหมือนเดิมเพราะเราก็เกิดอาการกลัว เราเจอผู้หญิงผมหยิกๆทรงผมแค่บ่า เขาเดิน วน ตรงที่เรานอน ในตอนนั้น ไม่รู้นะโมกี่จบจำไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ไป เขาเดินวน อยู่สักพักหนึ่ง เขาก็ลงนั่ง มองเพื่อนผู้หญิงอีกคนที่นอนคว่ำอยู่ข้างเรา เราเกิดความระแวง คำว่าตัวตายตัวแทน เรากลัวว่าเขาจะลากเพื่อนเราลงน้ำ เราเลยนอน หลับตาด้วย หลีตาด้วย เพราะกลัวมากในตอนนั้นกลัวจนพูดไม่ออกกลัวจนใจจะขาด ไม่กล้าเอ่ยปากไม่กล้าส่งเสียง กลัวผู้หญิงคนนั้นหันมา ได้แต่นอนมองว่าเขาจะทำอะไรเพื่อนเราไหม เขาก็ไม่ทำเขาก็มอง ก้มลงไปใกล้แล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ลุกขึ้นเดิน ตอนนั้นภาวนาแจ้งเถอะ สว่างเถอะ ใจจะขาดแล้ว เพื่อน เขานอนคว่ำหน้า อยู่เขา ไม่เห็นแน่นอน จนผ่านไป ประมาณ ตี 3ลมพัดแรงๆลม จากในอ่างน้ำพัดขึ้นมาหาตัวเราเย็น ยิ่งทำให้กลัวยิ่งทำให้สยอง ใจก็ไม่ดี นอนก็ไม่หลับ กลัวเพื่อนจะเป็นอันตราย อยู่จน ตี 4ผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้น แล้วเขาก็ เดิน ลงน้ำ เดินหายลงไปในน้ำ เราจึงเรียกเพื่อน ผู้หญิงคนนั้นให้ลุกขึ้น แต่ไม่กล้าบอกเขาว่าเจออะไร เขาลุกขึ้นมา มานั่งชงกาแฟกิน ตกปลาปลาก็ไม่กินเบ็ดกลับบ้านก็ไม่ได้ กลัวก็กลัว รอจน ตี 5ฟ้าสาง ถึงถามเพื่อนว่า นอนอยู่ได้ยินเสียงอะไรไหม เห็นอะไรไหม เพื่อนบอกว่า เห็น แต่ไม่กล้าลุกไม่กล้าพูด นอนคว่ำหน้าฟังเสียงเอา รอจน6 โมงเช้า น้องถึงขับรถไปรับกลับบ้าน จากวันนั้นจนวันนี้ ไม่เคยมีความรู้สึกอยากจะไปนอนตกปลาอีกเลย นี่คือประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุด เจอจริงเห็นจริง เอาไว้คลิปหน้า พบกันใหม่นะคะ ยังมีเรื่องหลอนๆอีกเยอะ ไว้รอเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ